I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Snake Rival เจ้างูยักษ์เขมือบเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะครับผม แม่สำหรับในวันนี้นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปลดล็อกเจ้างูตัวใหม่ที่เป็นสายพันธุ์ผสมกันอีกแล้วนะ นั่นก็คือเจ้างูปลาไหลที่หลายๆ คนน่าจะอยากเห็น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้างูปลาไหลของเรานั้น จะมีรูปร่างหน้าตาที่น่าเล่นขนาดไหนกันนะทุกคน ก่อนอื่นเปิดกล่องเลยเพื่อนเพื่อจะได้ตัวใหม่ ฟึบฟรึบฟรึบ เอ้ย ได้อะไรเอ่ย ได้สีของเจ้าแมวซูชิ นี่สำหรับตอนนี้พี่จะบอกว่าพี่ทำการเปิดกล่องนะครับผม แม่แล้วก็ได้เจ้าซูเปอร์เพนกวินตัวนี้มาด้วยถ้าใครอยากจะดูตัวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ นี่ให้ดูของตกแต่ง <laughs> น่ารักน่ารักทั้งนั้น แต่สำหรับในวันนี้ นี่เลยเพื่อน เจ้างูปลาไหลของเรา ปลดล็อกเลยเพื่อน เจ้างูปลาไหลอุ้ยได้สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลมาแล้ว ดูเหงือกสิเพื่อน บึ๊บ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  โอ้โห งูปลาไหลมอเล่หรือเปล่าอืมตัวสั้นน่ารักสุดๆ ชิ้นส่วนต่างๆก็จะเป็นพวกครีบพวกเกราะอะไรแบบนี้นะทุกคน เรามีเงินอยู่แค่หกร้อยนะครับผมอือหืออันนี้ครีบสองร้อยกันเลยล่ะ ส่วนอันนี้เหมือนจะเป็นเกราะหลังสองร้อยจุดเรืองแสงสองร้อยห้าสิบอืมอันนี้เป็นครีบมังกร โอ้โห ตัวนี้นี่น่าตกแต่งจริงเลยนะ เดี๋ยวเราจะเล่นแบบว่าธรรมดาธรรมดาไม่ต้องตกแต่งอะไรกันก่อน ไปเลยเพื่อน เจ้างูปลาไหลกับโหมดโกลัส แล้วก็เอาลูกไฟไปด้วย เจ้าปลาไหลแห่งท้องทะเล โอ้โห ตัวเล็กจริงๆ เดี๋ยวเราจะทำการสังหาร โอ้ย เพนกวิน เฮ้ย มันมาชนเราครับผม แม่ไม่ใช่โดนลูกไฟนะ ความสามารถพิเศษลูกไฟครับผม อุ้ย เจ้าปลาไหลตัวเริ่มยาว มีตัวอยู่ด้านบนอุ้ยมังกรนะผม โดนไปดิ อืม เอ้ย เอา หัวมาชนนะผมปะโถ ยัง ตอนนี้เจ้าปลาไหลเกิดใหม่ ยังเป็นอันดับสาม วิอันนี้มีทองครับผมให้เราเก็บ อือหือ ตัวสั้นจริงๆ เดี๋ยวเราจะรอจังหวะที่คนปะทะกันแล้วก็ เฮ้ยวินี่มัน ว้าว ยิงลูกไฟ โอ้โห เฮ้ย เอาโดนไอตัวเขียว ยังเป็นอันดับสามอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองแบบว่า เฮ้ย พยายามขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง นี่เก็บพลังผีครับผม ล่องหน แล้วก็ โอ้โห โดนแย่ง ให้ตายเถอะ เฮ้ย ความสามารถพิเศษ เออแม่เหล็กดูด รอจังหวะ อืม ดูดให้หมด ลูกไฟไปละเพื่อน เจ้ากุ้ง ฉันอยากจะกิน เฮ้ย กินกุ้งเหลือเกิน ชนกำแพงตายครับผม อุ้ย นี่มัน โอ้โห งูเขียวตัวโลนๆ แปลงเป็นผีครับผม ดูสิ จะไปดักหน้าใครดี อุ้ย ว้า ขโมย ขโมยกิน นี่เราเป็นผี อืมมาแบบเนียนๆเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเฮ้ยดักหน้าอุ้ยมีตัวตายครับผม อืมโอ้โหตรงนี้ชนกันยับ เฮ้ยเจ้ามังกร มันแย่งเราหมดว้ายชนปะการังเฉยมาอุ้ยตรงนี้มีทองครับผมยิงลูกไฟใส่หัวมันอีก เออเอ้ย อุ้ยตอนนี้อันดับสิบสองเฮ้ยนี่มันเจองูปลาครับผมว้าวอุ้ยตาย ขโมยทองขโมยทอง หมดเวลาปลาไหลของเราอันดับสิบสี่ครับผมได้เป็นกล่องทองแดงถึงเวลาตกแต่งตัวละครใช่ไหมทุกคนเราจะมาซื้ออะไรกันดีเอ่ยมีเกราะอันนี้ละกันเพื่อนเออเกราะหลังครับผมโอ้โหอย่างเท่เลยนะคราวนี้ดูสิโอ้โห เจ้าปลาไหลชุดเกราะจากนั้นก็ไปเล่นนี่ Battle Royale ขอแม่เหล็กไปอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ตัวของเรานั้นอืมยาวที่สุดอย่างรวดเร็วเริ่มมาก็ต้องดูดแม่เหล็กปึ๊บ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  เฮ้ยความสามารถพิเศษอันนี้เราก็ต้อง พยายามกักเอาไว้ด้วย เฮ้ยอย่าให้ใครต้องหืออย่าเพื่อนอุ้ยมันจะยิงลูกไฟใส่ใครวะเนี่ยโอเค ลูกไฟสังหาร อย่าปุ้ง ตายครับผม ว้าอุ้ยแล้วก็รีบเก็บความสามารถลูกไฟกันอีกเจ้างู <laughs> Double kill นี่ปลาไหลเกราะของเรา โอ้โหดูแบบว่าตัวโคตรแน่นนะผมอุ้ยเจ้างูตัวนี้โคตรเท่ครับผมด้านขวา หน้าเป็นเหมือนกับไดโนเสาร์ เอาละสำหรับตอนนี้ เฮ้ยความสามารถแม่เหล็กดูดครับผม ว้าย ดูดแอปเปิลพยายามเข้าวงมาก่อนนะทุกคนเฮ้ยตอนนี้ถูกบีบให้ลงด้านล่างครับผม เจ้าปลาไหลของเราว้าว อาหารแบบว่าโอ้โห กองโตครับผม อืมใช้ได้ ตัวของเรานี่น่าจะยิ่งใหญ่แบบว่าติดอันดับ top top <laughs> เฮ้ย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 ไอตัวนี้ อืมมันแบบว่าทำหมุนวนแบบมีประสบการณ์เฮ้ยจะอืมแม่เหล็กดูดนะผมเดี๋ยวมาดูดบริเวณตรงนี้ละกัน อย่า ปะปรึบปะปรึบ นี่แอปเปิลของฉันอุ้ยด้านบน ว้าโอ้โห ตัวของเราใหญ่โต สุดยอดเจ้าปลาไหล อืมตอนนี้ก็มีให้กินกันอีก อุ้ยแทบไม่ต้องสู้กับใครเลยนะอืมดักหน้า อื้อหือตายครับผม อุ้ยอยู่ๆก็มาชน ขอบคุณสำหรับชีสอร่อยอร่อย โอเค ตอนนี้อยู่กลางวงพอดิบพอดี อืม อันดับห้าครับผม อู้ปลาไหลตัวอย่างใหญ่ตัวอย่างยาว <laughs> แม่เกราะแน่นขนาดนี้ ตัวไหนมาชนก็สิ้นชีพกันหมด เออ เอาไงเอ่ยเพื่อน อุ้ยคาทูลู เจอกันอีกแล้ว อืม สิ่งมีชีวิต แม่ใต้ท้องทะเลกันทั้งนั้น ดูสิ งับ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 อุ้ยตายครับผม ไม่ โอ้โห นี่ แม่จังหวะมันดี ได้เก็บเยอะแยะกันเลยทีเดียว โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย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 แย่แล้วเพื่อน ตอนนี้เราถูกบีบให้มาทางนี้ อืม คอยบีบแบบว่าไม่ให้มันมาทางนี้ เออ เฮ้ย ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห ต้องมาทางนี้ครับผม อืม วนๆไว้ก่อน อุ้ย เดินทางลำบาก <laughs> เออ มานี่ มานี่ อือหือ ทางเริ่มจะแคบ เฮ้ย ถูกบีบให้ขึ้นด้านบนนะผม อ่า เราก็จะล้อมมันไว้ โอ้โห ชนะ <laughs> ชนะเฉยเลย ฆ่าไปสามชีวิต อื้อหือ ยอดเยี่ยมจริงๆ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ อ่า จะใส่แบบว่าชิ้นส่วนสลับกับชุดเกราะ เพื่อความสวยงามและ balance แล้วก็จะเก็บเงินไว้เพื่อสำหรับซื้อตัวใหม่ อย่าเพิ่งรีบซื้อของตกแต่งเยอะ คราวนี้ classic mode มาเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดเจ้าปลาไหลของเรา อุ้ยอันดับหนึ่งสี่หมื่นกว่ากันเลยล่ะ เอาละแม่เหล็กปึ๊ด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 รีบๆเติบโตครับผม อู้ยเจ้ามังกรหลายขา เออ เดี๋ยวเจอเราแป๊บหนึ่งนะ ขอเราให้โตก่อน เฮ้ยอ่ะเออสังหารไปหนึ่งศพ อืม ขอบใจสำหรับอาหาร นี่รถดับเพลิงอุ้ยงูยักษ์ อุ้ยเลื้อยทีนี่แบบลายตาเหลือเกิน กล่องพยาบาล ฉันขอละกัน เอ้ย เอ้า ตายครับผมไม่งูมังกร เกิดใหม่สิ เกิดใหม่แล้วก็ความสามารถพิเศษ อุ้ยโดนแย่ง ตัวสั้นนี่ทำอะไรก็เสียเปรียบ โอ้โหเฮ้ยยายงูแมวผีครับผม น่ากลัวจริงๆ อุ้ย ไอตัวนี้มันตาย บังอาจมาแย่ง อุ้ย โอ้โห โดนแม่เหล็กดูดไปหมด อืม ไม่เหลือซากให้ฉันกินเลยนะ เฮ้ย ไอตัวนี้มันตาย เฮ้ย ขอฉันเถอะ เด็กกำลังโต เฮ้ย ความสามารถของฉันอู้ ได้ความสามารถพิเศษลูกไฟครับผม อย่าหูยิง headshot แม่ตรงนี้มันยิงกันอย่างเดือด หืมมีแบบว่างูเจ้าออก เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ดักหน้าเอือ ตายซะเอง งับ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 สองพันกว่าอุ้ยตาย ว้า มันตายครับผมตอนนี้ก็เลยเป็นจังหวะในการเขมือบ สองพันหก โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้น <laughs> อาหารนี่แม่บวกขึ้นมาเต็มๆคนไทย สวัสดีใบเตยอย่า ขอโทษที่เอ้ยต้องมาชนโอ้ยเอ้าไอตัวด้านล่างมาจากไหน <laughs> ซิกแซกซิกแซกเฮ้ยเจ้าอือ โอ้ยตอนนี้เกิดใหม่แล้วก็สังหารเจ้าตัวยักษ์ อืมแป๊บเดียวแต้มกระจุยกระจายเลยเพื่อนอู้ไปดักหน้าคนอื่นได้แบบนี้อุ้ย มีคนมายิงตูดโดนคืนไปดิ แกบังอาจมากเมื่อกี้ อย่า ตายซะ สมน้ำหน้าแอปเปิลกระจุยอันดับสิบสองครับผมแล้วก็มีชีวิตรอดได้นานเหมือนกันนะเนี่ยมางับ อู้แม่เล็กอีกหนึ่ง <laughs> ดูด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  ตอนนี้อันดับเก้าเอ้าไอตัวเล็กมองไม่เห็นโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าปลาไหลตัวนี้ของเราเรียกได้ว่าสุดเท่กันเลยไหมทุกคนสำหรับคราวหน้านะครับผมใครอยากจะเห็นเจ้านกแพนกวินตัวนี้กันบ้างลองคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ